แต่ตอนนี้แบบสมภพซ้อมดนตรีอ่ะ เดี๋ยวเราก็กำลังจะไปสงขลาแล้วนะคะกำแพงอ่าวอยู่ใกล้ๆอ้าวอยู่บรรพตเหรอ วันนี้มีคนเอาของมาให้เราด้วยแหละ ทุกคนเรานะคะก็จะไปสงขลานะคะแล้วก็จะไปพัทลุงนะคะพัทลุงนะคะถ่าย เอ็ม วี วันที่ยี่สิบสามนะคะแล้วก็ยี่สิบสี่นะคะดิวนะคะได้ถ่าย เอ็ม วี ของพี่ช้างนะคะซึ่ง ดิวนะคะก็จะได้ไปเข้าร่วมแสดง เอ็ม วี ของเพลงจุดจุดจุดไม่บอกนะคะแต่ว่าไม่ใช่เพลงสมภพนะคะเพลงสมภพนะคะนางเอกสวยมากน่ารักมากแต่ไม่ใช่ดิวนะคะไม่ดิวกับสมภพเราไม่แสดงนะคะเพราะว่า เรารู้ว่าการแสดงของเรายังไม่ดีมากพอนะคะขอฝึกฝนก่อนนะคะอยากให้ทุกคนทุกคนอินไปกับเพลงนะคะยี่สิบแปดนี้นะคะก็มีเพลงของสมภพไม่มีใครมาเปย์เราเลยเหรอเนี่ย <coughs> ปทุมธานีค่ะค่ะ <coughs> ยี่สิบแปดนี้นะคะเราก็จะมีเพลงใหม่ของสมภพนะคะ ซึ่งนางเอกนะคะก็สวยมากพระเอกก็หล่อมากๆเลยนะคะพระเอกนะคะเขาเป็นนักร้องด้วย ไม่ใช่สมภพนะพระเอกเป็นนักร้องด้วยร้องเพลงเพราะมากแล้วก็อยู่เข้มมากนะคะแล้วก็ส่วนนางเอกนะตัวเล็กเล็กอยู่น่ารักมากนะคะซึ่งเป็นเพื่อนอยู่เองนะคะแล้วก็ เอ็ม วี นะคะวันที่ยี่สิบสี่นะคะดิวก็ได้ไปถ่ายทำนะคะพอพี่เขาจ้างเนาะขอบคุณนะคะที่จ้างงานหนู <laughs> ปล่อยในช่องของสมภพค่ะ ขนมอร่อยไหมนี่อยู่นี่อยู่อีกนะคะยังไม่กลับถึงบ้านเลยนะคะยังไม่ได้กินเลย แต่สมภพมันเอาไปกินแล้วนะคะหนึ่งอัน ไปทำโทนเป็นคาเฟ่มินิมอลฮะ ยังไงคะ ชอบปั๊มกับดิวมากขอบคุณค่ะส่งขนมกับฟิล์มให้ลุงเจนให้นะขอบคุณมากเลยนะคะฟิล์มหน้าจอดิวคือไม่ไหวแล้วจริงๆสมภพเป็นคนสีน่ารักนะคะ ทุกคนคือเรางงมากเลยนะคะในการที่หลายคนมาเม้นเลยพี่คบกันเหรอพี่คบกันยังคะอยากให้พี่ทำ ที่เป็นแฟนกันคือเราแบบ ขอบคุณนะคะที่มาเป็นหนูไม่คือเราแบบ อืมเราอยากรู้อะว่าทุกคนไม่รู้จริงๆหรอรู้ว่า อะไรวะรู้ว่าเราไม่ชัดเจนมากพอหรอ รู้ว่าอะไรกันแน่เนี่ย เราไม่ชัดเจนมากพอเหรอทุกคนตลอดเวลานะคะ วันนี้หนูเจอพี่ดิว เจอพี่ด้วย พอจะไปสนามไม่เจอ แต่ไม่ได้เอาของมาให้พี่เลย เอ้าจริงเหรอ ขอโทษนะ พี่ยังวนเวียนอยู่ที่แถวแถวนั้นอยู่อีกหลายๆรอบนะคะ ไว้เรามาเจอกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวทำ คิว แอนด์ เอ นะคะ ติดตามจริงจะรู้นานแล้วชี คือเด็กเด็กเด็กหลายคนมากเลยขอบคุณนะคะพี่ตะโอ้ซื้อของให้อะไรยังปี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ หลายคน หลายคนนะคะ พอรู้ว่าเราคบกันใช่ไหมเราก็จะแบบว่า เออไม่ติดตามและไม่ติดตามและโอ้มีแฟนเราฮะ มันเป็นบางคนเขามีแฟนแต่เขาแค่ไม่เปิดเผยอันนี้มีแฟนกูเปิดเผยปิดตรงไหนวันเนี้ย ก็แค่ไม่ได้ปิดบังไง แล้วมันผิดตรงไหนเนี่ยและอีกอย่างหนึ่งนะคะ แต่คนละมันมันก็จะมีโปรแกรมมาแล้ว แต่คนนะคะก็จะมีคนมาเม้นแบบว่า จะคบกันได้ไหม แล้วถ้าไม่คิดว่าจะเลิกกันเหรอที่ออกไปอยู่ด้วยมันไม่ใช่สาเหตุตรงนั้นไงคะทุกคน ไม่ใช่สาเหตุตรงนั้นถามหน่อยนะคะทุกคน คือวันนี้ขี่รถทวนเกือบสองชั่วโมงนึกว่าจะไม่เจอโอ้แต่เราได้เจอกันแล้ว ถามหน่อยนะทุกคน วันหนึ่งอ่ะทุกคนต้องจากลาอ๋อเล่นลงได้นะวันหนึ่งอ่ะทุกคนต้องจากลากันอยู่แล้วจริงไม่มีคู่ไหนนะคะที่ไม่จากกันไม่รู้ว่าจะจากเป็นหรือว่าจากตาย เราไม่รู้อนาคตไงซึ่งเราไม่รู้ด้วยว่าคุณคือใครทำไมมาทายอนาคตเราดิวไม่รู้นะคะว่าเราจะคบกันได้นานแค่ไหนแต่ตอนนี้มันจะสองปีแล้วเราก็ไม่ไม่ได้ฟันธงนะคะว่าเฮ้ยกูต้องแต่งงานไหมกูต้องอะไรไหมไม่รู้นะคะอยู่แค่ว่าตอนนี้มันมีความสุขอะมันแค่ว่าเออเราช่วยกันทุกเรื่องเราเคยผ่านเรื่องที่แบบว่า ทำให้เลิกกันแล้วแล้วก็มาคบแล้วก็เลิกแล้วก็มาคบมันทำให้เรารู้สึกว่าเออ ก็อยู่ตอนนี้มันมีความสุขไง และอีกอย่างนะประโยคที่ว่า คิดว่าจะไปกันรอดเหรอที่พากันลาออกแบบนี้ฮัลโหล ถ้าทุกคนก็รู้นี่คะว่าอนาคตต้องตายแล้วปัจจุบันจะหายใจไปทำไมล่ะคะ ก็รีบตายวันนี้เลยไหม ยังไงอนาคตเราก็ต้องตายอยู่ดีมันยังไม่ถึงวันนั้นไงทำไมอ่ะกูขอหายใจต่อไม่ได้เหรอ ฮะ จริงไหมอนาคตใครไม่ตายบ้างเม้นมาให้ฟังหน่อยดิ ก็รู้นี่ว่าอนาคตต้องตายรู้แล้ววันหนึ่งก็ต้องจากกันแต่ที่รู้ๆคือมันยังไม่ถึงเวลาของมันเนี่ย ให้กูหายใจก่อนสิ จริงไหมเออ บางคนนะแต่งงานมีลูกเขาจะเลิกลามันเป็นสิทธิ์ของเขานะหลายคนมากเลยนะคะเออ ตายทุกคนค่ะ ตายทุกคนแหละค่ะในอนาคต ใช่ค่ะ แต่ในปัจจุบันมันยังไม่ตายไง ทุกคนก็ยังหายใจอยู่ ก็หายใจไปเหมือนตอนนี้ดิวก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเลิกกันไหม แต่ปัจจุบันกูคบกันอยู่ไง ก็กูรักกัน <laughs> แค่นี้มันไม่พอเหรอ จริงไหม หรือว่าทุกคนเห็นความคิดเห็นยังไงคะ ไปกันรอดเหรอ กูไม่รู้ไงว่ามันรอดไม่รอดไง แต่ทำไมอ่ะก็กูเล่าแบบนี้อ่ะ อืม ทุกคนเราไม่ได้ด่านะ แต่เรายึดหลักความทุกอย่างมันต้องคุยกันด้วยความเป็นจริงนะคะ เหมือนดิวเนี่ย ดิวก็ไม่รู้นะว่าต้องแต่งงานกับคนนี้ไหม อันนี้ดิวก็ไม่รู้ไง จนบอกไม่ได้ก็ตอนนี้ไม่ได้ขอแต่งงานไง กูก็ไม่พูดกับใครไงว่า แต่งงานกับคนนี้ไม่พูด เพราะว่าไม่ได้มาแต่งไง ไม่ได้ออกมาแต่งงาน เออ เห็นไหม ถึงหนูรู้ว่าคบกันแต่หนูก็ไม่เลิกติดตามขอบคุณมากเลยนะคะ ทุกคน ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะคะ กับการที่หลายคนนะคะ อยู่ตรงนี้ เอาคิดง่ายๆนะ ตอนดิวเป็นเด็กธรรมดา ตอนดิวเป็นเด็กธรรมดา ในช่วงมหาลัยยังมีคนมาจีบเลยนะ ยิ่งเรามาเป็นคนที่หลายคนรู้จักแบบนี้ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีคนเข้าหาเลย จริงไหม แม้แต่ทุกคนเองก็ยังมีคนเข้าหา หรือว่ามีคนที่เราชอบ ไม่นั้นเขาก็มาชอบเรา และอีกอย่าง โอ้มาแล้วนะคะ มาเปย์นะคะ กูรู้เรื่องความรักนะคะ วันนี้ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นมันมันมันทำงานตรงนี้มันรู้สึกมันเหนื่อยนะ มันท้อมัน มันต้องมีอยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่มันต้องรู้ใจเรา รู้ว่าเราสามารถพูดกับคนนั้นได้ ฉันสามารถไว้ใจคุณได้อย่างเดียวนะคะ สังเกตดูนะคะ เรื่องอะไรแบบนี้นะคะ จะมีทั้งเรื่อง หลายคนนะคะ ที่เข้ามาหาพวกเรา ซึ่งถ้าไม่ได้ดั่งใจเขานะ มีทางเดียวนะคะ ที่เขาจะทำอะไรคือแชร์ความลับนู่นนี่นั่นใช่ไหม แต่ว่ามันจะมีคนหนึ่งที่เราไว้ใจ คบหรือไม่คบ ใช่ เออ พักหายใจก่อน ดิวเป็นคนที่พูดเร็วมากเลยนะคะ พี่ดิวมาเที่ยวสกลนคร โอ้ไปบ้านทนเลยนะคะ อืม ใช่ พี่จำหนูได้ไหม หนูไปถ่ายรูปกับพี่ หนูไปกันสามคนรถมอเตอร์ไซค์จำได้ค่ะ มาถึงหน้าบ้านเลย นี่น้องเขาขับรถมาถึงหน้าบ้านเลยนะคะ